สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูทับทิมจะมาทำ เขาเรียกว่าจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะครูทับทิมเชื่อว่าทุกบ้านนะคะจะต้องมีน้ำซาวข้าวเนาะอย่างเช่น บ้านครูทับทิมนี่ก็ นึ่งข้าวทุกวันเนาะก็จะมีน้ำซาวข้าว ทีนี้น้ำซาวข้าวก็ อาจจะเป็นถ้าเป็นข้าวสวยเนาะก็จะ ได้จากการซาวข้าวแล้วก็เทไว้เนาะอันนี้ก็คือได้จากการนึ่งข้าวเหนียวนะคะ ครูทิมเชื่อว่านะคะน้ำซาวข้าวนี่มีประโยชน์นะคะมีประโยชน์อยู่แล้วนะคะ สมัยที่ครูทิมเรียนมัธยมนะคะครูทิมจะมีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยนะคะผมเงาดำสวยงามมากเลยนะคะก็ถามเพื่อนว่าทำยังไงนะเพื่อนก็บอกว่าใช้น้ำซาวข้าวในการหมักสระผมนะคะ แต่ถ้าเป็นครูทับทิมแต่นี้ทำทุกวันจริงๆนะคะก็คือล้างหน้านะคะก็คือแบบนึ่งข้าวเหนียวเสร็จนี่ก็ใช้ล้างหน้านะคะนี่ประโยชน์น้ำซาวข้าวแต่วันนี้นะคะครูทิมจะพามาทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ ก็คือในกรณีที่เรามีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนประกอบนี้ไม่เยอะเลยนะคะแล้วก็ง่ายด้วยนะคะ แต่ว่าเพิ่มพลังนะคะเพิ่มพลังในการที่จะบำรุงดูแล พืชของเราได้อย่างดีเลยนะคะแล้วก็เป็นวิธีการที่รวบรัดนะคะ รวบรัด เจ็ดวันนะคะอันนี้มีส่วนประกอบดังนี้นะคะก็จะมีน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะที่เรามีอยู่นะคะ ซึ่งประมาณสองคลิปแล้วมั้งนะคะที่ครูทับทิมพาทำนะคะทั้งในกรณีที่มีหัวเชื้อและไม่มีหัวเชื้อเนาะก็กลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะคะแล้วก็มีน้ำซาวข้าวนะคะน้ำซาวข้าวแค่นี้นะคะ มาดูวิธีการทำเลยนะคะอ่าก็ อ่าดูนะคะ แป๊บนึงโอเคนะคะครูทิมก็จะ เอาน้ำซาวข้าวนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะ เทลงไปในขวดอย่าให้เต็มนะคะอย่าให้เต็มมากเพราะว่า เราจะต้องเผื่อที่เราไว้ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเราด้วยนะคะ โอเคค่ะก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้แล้วก็ เขย่าเขย่าหน่อยนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะน้ำสารพัดนึกนะคะ ใช้ทำอะไรก็ได้นะคะก็เทลงไปเลยนะคะ ประมาณ สี่ช้อนโต๊ะค่ะ สี่ช้อนโต๊ะนะคะ วิธีการนี้จะจะเร่งรัดนะคะใช้ได้เจ็ดวันนี้ใช้ได้เลยนะคะเจ็ดวันใช้ได้เลย แล้วก็เขย่าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ ง่ายนะคะ ถ้าเรามีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ต้องตากแดดก็ได้นะคะ วางในที่ร่มนะคะเจ็ดวัน นะคะเจ็ดวันเราเอาไปใช้ได้เลยนะคะ วิธีการใช้ นะคะ วิธีการใช้ก็ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะผสมกับน้ำยี่สิบลิตรนะคะ รด ผักผลไม้นะคะอย่างที่คุณทิมบอกนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนในการบำรุงดูแลนะคะผักผลไม้นี่นะคะต้องทำเป็นประจำนะคะต้องทำเป็นประจำ ห้าถึงเจ็ดวันนะคะอย่าทำทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ตามนะคะหรือตัวนี้นะคะ ประโยชน์ของมันนะคะอ่าอย่างเช่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในประโยชน์ของเขาก็คือช่วยเร่งรากนะคะลำต้นแข็งแรงนะคะส่วนประโยชน์ของน้ำซาวข้าวนะคะน้ำซาวข้าวนี่จะทำให้ใบเขียวเป็นมันนะคะเจริญเติบโตไวนะคะใช้ได้รดราดพืชผักได้กับผักผลไม้หรือแม้แม้กระทั่งเป็นต้นไม้นะที่เราอยากให้เขาบำรุงนะคะก็สามารถใช้กับ จุลินทรีย์ตัวนี้ได้นะคะเป็นจุลินทรีย์เขาเรียกว่าจุลินทรีย์ น้ำซาวข้าวนะคะ เจ็ดวันใช้ได้เลยนะคะรดราดนะคะผักหรือผลไม้ที่เราต้องการนะคะก็เป็นการบำรุงพืชผักทวี สองเท่านะคะในการบำรุงก็พืชก็เจริญเติบโตไวนะคะ ส่วนคลิปต่อๆไปนะคะครูทับทิมก็จะยังมานำเสนอน้ำซาวข้าวอยู่นะคะเอาเรื่องในครัวเราให้เรียบร้อยก่อนเลยนะคะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เรามีอยู่ในครัวเรือนเราเนี่ยสามารถนำไปใช้ในการเกษตรได้ เยอะแยะเลยนะคะถ้าเรา สนใจศึกษานะคะ อย่างคลิปนี้นะคะครูทับทิมก็ไปศึกษามาแล้วก็มานำเสนอนะคะเป็น เป็น วิธีในการที่จะนำไปใช้ในเกษตรของเพื่อนๆได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ